One, two, three, come on!
ขั้นตอนการสอนเกม หนึ่ง เตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจ ทางด้านร่างกาย เป็นการบริหารส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะข้อต่อต่างๆ และกล้ามเนื้อ ทางด้านจิตใจ ต้องสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียน และต้องสร้างความพร้อมทางด้านจิตใจให้กับผู้เรียน สอง บอกชื่อเกมในแต่ละครั้งให้ผู้เรียนทราบ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดความสนใจ สาม จัดรูปแบบการเล่นเกม ผู้สอนจะต้องจัดรูปแบบให้เหมาะสมกับเกมที่เล่น โดยเน้นให้ทุกคนเห็นได้ชัดเจนและสะดวกในการเล่น สี่ อธิบายกฎกติกาวิธีการเล่น โดยยึดหลักสั้นๆ ง่ายๆ กระทัดรัด ได้ใจความ ห้า ทดสอบหรือสาธิตวิธีการเล่น ให้ผู้เรียนได้เข้าใจวิธีการเล่นได้อย่างชัดเจน หก ดำเนินการเล่นหรือแข่งขัน เจ็ด สรุปผลการแข่งขัน แปด บันทึกปัญหาและอุปสรรคที่เกิดจากการสอนในแต่ละครั้ง เพื่อนำไปแก้ไขในการเล่นเกมในครั้งต่อไป